ถ้ากูไม่ได้บวช ก็ไม่มีใครได้บวช
นี่คือภาพยนตร์ที่สร้างกระแสแรงตั้งแต่เปิดตัว คือภาพยนตร์ที่เมื่อปล่อยทีเซอร์ก็เรียกเสียงฮือฮาจากโซเชียลได้อย่างล้นหลาม คือภาพยนตร์ที่มียอดชมตัวอย่าง 1.7 ล้านวิวในชั่วข้ามคืน
ติดที่พวกพี่เป็นกระเทยไง
และคือภาพยนตร์ที่เปิดตัวได้ทั้งเก๋ทั้งปัง อลังการงานนาคกับขบวนแห่รอบอนุสาวรีย์ที่งานนี้แดนซ์กันกระจาย และจากกระแสความแรงของพี่นาคนี่เองที่ทำให้เกิดเป็น challenge เต้นหน้านาคที่งานนี้เล่นใหญ่เวอร์วังถึงขั้นมีการแข่งขันประกวดกันอย่างจริงจังในงานกาล่าของภาพยนตร์กันเลยทีเดียว โดยในงานนี้เองก็ได้รวบรวมเหล่าดาราเซเลบคนดังที่ให้ความสนใจภาพยนตร์เรื่องนี้กันอย่างล้นหลาม สร้างกระแสพี่นาคให้ฮิตติดลมบน เกิดเป็นปรากฏการณ์ยอดผู้ชมล้นโรงตั้งแต่วันแรกที่เข้าฉาย ส่งให้เสียงโห่นาคดังไกลทั่วประเทศ จากกระแสความฮิตเกินต้านทาน พี่นาคได้สร้างสถิติใหม่ให้กับค่ายไฟว์สตาร์ เปิดตัวด้วยรายได้กว่า 13 ล้านบาท และก้าวเป็น 60 ล้านบาทภายใน 4 วัน จนในที่สุดพี่นาคได้กลายเป็นหนังมหาชนอย่างแท้จริง ด้วยรายได้กว่า 100 ล้านบาททั่วประเทศ ขึ้นครองแชมป์ยืนหนึ่งใน Box Office Thailand ได้ถึง 2 สัปดาห์ซ้อน มาวันนี้พี่นาคยังคงสานต่อตำนาน สร้างความเฮี้ยนปนฮาให้แก่ผู้ชมในโรงภาพยนตร์ไม่มีหยุด เกิดเป็นกระแสความฮิตปนเฮี้ยน จนหลายคนดูรอบสองหลายคนซ้ำรอบสามร่วมพิสูจน์ความแรงของภาพยนตร์ขึ้นทำเนียบเกิน 100 ล้าน เรื่องล่าสุดกับพี่นาค วันนี้ในโรงภาพยนตร์